สาม สี่ ห้า หก
ครบแล้ว
เจ็ด แปด เก้า สิบมือแต่ไหลคนข้างหน้า อ่ะ หัวหน้าบอกหัวหน้าชั้นบอก
พูดไป
อย่า
ตามพวกเราเลย
มาเลย
หัวหน้าบอก
ให้ลูก
บอกว่า โอ้ยเห็น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าวันนี้สวัสดีมหนึ่งนะคะวันนี้มีใครไม่มาโรงเรียนบ้างเลขที่เท่าไหร่รู้ไหม
รู้ครับรู้ครับ
เลขที่เท่าไหร่
ที่หนึ่ง
ใครอีกไม่ขาดกี่คน
ดาฝน ไม่ยังไม่มาแล้วมันอยู่
เลขที่เท่าไหร่บอกมา
คนไม่เรียนมันมาหรอกจ้ะ ขาดห้า นิกกันแหละ
อ่าเลขที่ยี่สิบใช่ไหมโอเค อ่าต่อไปนะครูก็จะพานักเรียนเล่น ฟังก่อนอย่าหัวเราะ ถ้าใครไม่ตั้งใจจะไม่ให้เล่นแล้วก็จะให้หยิบขึ้นไปเลย เลขที่เจ็ดใช่ไหม โอเคมีใครไม่สบายไหมวันนี้ มีใครไม่สบายไหมวันนี้
โอ้ย
เอาความจริงนะห้ามโกหก
สบายสบาย
ตายแม่ขาบวนตายลงค่ะ
ใครไม่สบาย
ไม่ตาย ครับ
ไม่เอาความจริงคงเขียนเล่น
ผมไม่สบาย
มีงานก็ช้ากัน
ผมรอพวกอีหานี่แหละกว่าจะมาแต่ละรอบ
ฟังฟัง ขยายแถวสองส้นแขนปฏิบัติ ขยายออกด้านข้างก่อน อ่ะ อย่าหยอกกันทั้งหมดซ้ายหัน ขยายแถวสองช่วงแขนปฏิบัติ ขยายแถวลงไป
ไม่ได้แบ่งซอง
แถวตรง
เจ้าไปมาเดี๋ยวแกมา
ทั้งหมดขวาหัน
ดาเกี่ยวอะไรกับเขา
อ่า จะพายืดเหยียดกล้ามเนื้อก่อนที่เราจะไปเล่นกีฬากันนะคะ ท่าท่าแรกทำตามครูประสานมือไว้แล้วก็ยกขึ้น นับถึงสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบท่าที่สองไปด้านขวาก่อนนะเอามือจับหัวแล้วก็เอียงไปด้านขวานับหนึ่งสองสามสี่ห้า นับช่วยกันเปลี่ยนเปลี่ยนท่า สามสี่ แล้วก็เอามือประสานกันไว้ที่ท้ายทอยแล้วก็ก้มลงนับ ต่อไป ทำแบบนี้ยื่นมือไปด้านหน้ามือด้านขวาก่อนแล้วก็เอามือซ้ายจับ
ขวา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 
หันนิ้วลงนับ
ไม่ได้
เออไม่เป็นไรเราทำก็ได้ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสลับข้าง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเคต่อไป ขานะยกขาด้านขวาขึ้นก่อนแบบนี้แล้วก็ เออดันเข้ามาหาตัวเองนับ
หนึ่งสองสามสี่
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าจังอายุ
ดาวเป็นอย่างบ่อยแล้ว
อ่ะอีกข้างหนึ่งนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบต่อไปพับไปด้านหลังก็ด้านขวาก่อนนะด้านขวาก่อนเออแล้วก็จับนับ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบต่อไปด้านซ้ายทำเหมือนกัน
สองสาม
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่าโอเค
ดาวไม่เป็นต่อแล้ว
ปรบมือตัวเองหน่อย ต่อไปนะคะวันนี้ ครูจะพามาเรียน ตะกร้อนะคะวิชาตะกร้อ เป็นวิชาพละในเรื่องของการเรียนตะกร้อครูจะให้แบ่งทีมก่อนนะคะก็คือจะให้นับหนึ่งสองไปเรื่อยๆ เอาพงนับก่อน หนู
สอง หนึ่ง สอง
อ่าใครนับหนึ่งยกมือขึ้น
อีดา
ยกมือขึ้นใครนับหนึ่งมาเข้าแถวมาเข้าแถวตรงนี้เป็นแถวตอนตรงนี้ตรงกลวยอ่ะมาต่อแฟ้มใครนับหนึ่งมาต่อแฟ้ม หามหามกี่ตัวเนี่ย
เอ้ยอีดา
อ่าใครนับสองใครนับสองมาฝั่งนี้มาต่อกลวยฝั่งนี้
ไปหาบท
คอย
ไปโหลดเก่งๆกูอยากเจออยู่จะเล่นไม่เก่งกูสเปนอยู่อีเนี่ย
รองเท้าใคร อ่า ต่อไปครูจะให้
กูสเปน
เล่นเกม
ห้าสิบเหนียวถีบจับ
ฟังก่อน
ไปจับ
ฟังฟัง
เอา ไปถีบ
ฟัง
โอ้ย
แต่แพ้จะมีการลงโทษนะถ้าไม่ฟัง
ตรงโน้นยังไงวะทำไม
ฟังก่อนนะคือเกมนี้เป็นเกมวอร์มร่างกายก็คือครูจะให้แต่ละแถวเนี่ยแบ่งแบ่งกันอ่ะ สองคนไปอยู่ฝั่งนั้น
เล่าแล้วเนาะ
อ่าฝั่งนี้สองคนไปอยู่ฝั่งนั้นสองคน อย่าใครจะไปใครจะไปสองคน
กูรักกันเตะขา
คือให้ฝั่งนี้เป็นฝ่ายวิ่งก่อนฟังนะ
หางเตะหาง เว้ย
ฟังให้ฝั่งนี้เป็นฝ่ายวิ่งก่อนก็ เก็บกลวยสีเหลืองใช่ไหมเก็บกลวยสีเหลืองมากลวยนึงแล้วก็มาวางแล้วก็วิ่งไปเก็บกลวยนึงเอาแต่กลวยสีเหลืองนะแล้วก็มาวางแล้วทีนี้กลวยสีเหลืองจะมาอยู่ฝั่งนี้แล้วแฟ้มก็จะวิ่งมาเก็บไปวางเก็บไปวางสลับกันไปเรื่อยๆทีมไหนทำเสร็จก่อนให้นั่งลงแล้วร้องเฮ่ทีมนั้นชนะโอเคไหม
เอาใหม่สิครับ
อ่าคุณ
ก็ไปเก็บ
คุณจะลองทำอ่าคุณ
ไปเก็บอันนั้นแล้วเราเก็บมาให้ผ่านผักแล้วก็เก็บผัก
ดูนะคุณวิ่งไปไปเก็บกลวยอ่ะตัวอย่างสีเหลืองนะ
เก็บ
วาง อ่ะอีกกลวยนึง ไป วางนี้ทางนั้นมาแฟ้มมา
แบบไปยิง เดี๋ยวกูขึ้นมา
เอาเอาแต่สีเหลืองนะทีละอัน เจ้าเอาค่ะ แค่นี้เออ ไปวิ่งวิ่ง ถ้าทีมแพ้จะมีการลงโทษนะ
ไหนมึงไหน
ไม่ใช่ไม่ใช่ ให้แฟ้มเก็บครบสองอันก่อน สมมุติแฟ้มเก็บครบสองอันแล้ว ฝั่งนี้ก็วิ่งไปเก็บแบบนี้เข้าใจไหมคะ
อ้าวเข้าใจแล้ว
อ่ะเอาไปวางฝั่งนั้น
เฮ้ยอย่าบังอันนั้นดิ
เอากระจายออกเออ
ถ้าเก็บกล้วยเหลืองไปวาง
เข้าแถวเข้าแถวไว้ ใครจะเป็นคนที่สองคนที่คนที่สอง เข้าแถวไว้ฝั่งนี้
ตี
ฟังนะ ฝั่งนั้นจะเริ่มก่อนนะฟัง
ต้องใจต้องใจ ต้องใจเด้อ
ถ้าได้ยินเสียงนกหวีดคือวิ่งเลยนะ
ฟังเถอะ
หนึ่งสอง
เร็ว ใจใจใจไว้ใจไว้
เร็ว
ใจ
เร็ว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 ผู้หญิงเร็ว เร็วเร็วเร็วไป คุณคุณนั่งลงรอเลย เร็วเร็วเร็วผู้หญิงเร็ว เอาฝั่งนู้นวิ่งมาเก็บเลย เอาเอาเสร็จแล้วมาก่อน
เอาบัว
เร็ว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 
เร็ว ให้หน่อย บอกสีใกล้บอกกลางนี่แล้ว
เร็ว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  เอาพีมมา มาเลยพีม
เอาปากกาให้หน่อย
จับได้เหรอ
ไป
ลงนั่งลงแล้วก็ร้องเพ่
ที่หนึ่งจริงเอาปากกาให้หน่อย
ตบมือให้ทีมที่หนึ่งหน่อย อ่า ต่อมาครูจะให้เข้าแถวเหมือนเดิมนะ แถวตอนเรียงสามทั้งหมดจัดแถว มาเข้าแถวตอนสามแถวเร็วๆใกล้จะเสร็จแล้วเร็วๆไปลุกคนเก่ง เบา
ย่าไปต่อแถวอื่นนะไม่ต้องมาแถว
อ่า
เอา
โอเคฟังครูนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการเดาะตะกร้อด้วยข้างเท้าด้านใน ใครรู้จักไหมทำยังไง โอเค มีใครเป็นนักตะกร้อหรือเล่นตะกร้อเป็นไหมห้องเรา
แฟม
ผมไม่เป็นครับเลย คนคุมครับ
แฟม
ครับผมก็ได้ครับ
ค่ะ ฟังครูนะการเดาะตะกร้อด้วยข้างเท้าด้านในหรือว่าที่เขาจะเรียกทั่วไปว่าลูกแปรใช่ไหมเคยได้ยินหรือเปล่า
แฟม
ใช่ ลูกแปรเนี่ยจะเป็นลูกที่เขานิยมใช้กันมาก ๆเลยนะคะ ในการเตะตะกร้อ เพราะว่าสามารถใช้เสิร์ฟได้แล้วก็สามารถฝึกได้ง่ายแล้วก็มีความแม่นยำใช่ไหม ก็คือการเดาะตะกร้อด้วยข้างเท้าด้านใน ไม่ว่าจะเป็นทีมชาติหรือนักกีฬาทั่วไปเขาก็จะใช้กัน เพราะว่าสามารถใช้เสิร์ฟได้ไหม
ได้
แล้วก็สมมุติฝ่ายตรงข้ามเสิร์ฟมาเราสามารถใช้ลูกแปรในรับได้ไหม
ได้
แล้วระหว่างเกมล่ะใช้โต้ได้ได้ไหม
ได้ได้
ได้
ใช่ เพราะว่าฉะนั้นลูกแปรก็เลยมีความสำคัญมากๆ วันนี้ครูจะมาสอนพวกเราในการ
ทำเป็นอยู่
การเดาะตะกร้อด้วยข้างเท้าด้านในหรือลูกแปรนะคะ คือครูจะสาธิตให้ดูนะ เราจะยืนคล้ายๆลักษณะเหมือนเท้านำเท้าตามแบบนี้ พอตะกร้อมาถึงลักษณะที่เราจะเตะได้ให้ย่อเขาลงเล็กน้อยแบบนี้นะ สมมุติอ่ะครูจะทำให้ดู นี่ อย่าอย่าให้อย่าให้เท้าเลยเขาพยายามอย่าให้เลยเขาด้านที่เรายืนไว้แบบนี้
ก็เลยนะครับ
แต่ว่าถ้าไม่เลยมันลูกมันจะไม่แรงมากไง
ไม่แรง
แบบนี้นะ
เกิดมาเดอตะกร้อได้สองครั้ง
โอเคไหมมีใครเข้าใจไหมเดี๋ยวครูจะให้ฝึกปฏิบัติ
เข้าใจ เข้าใจเข้าใจแล้ว
อ่าไหนทีมที่หนึ่งยกมือสิ อ่าทีมที่หนึ่งมาทำเป็นวงกลมตรงนี้ครูจะให้ฝึกตรงนี้ทำเป็นวงกลมนะคะจับมือกัน
ของนี่หว่า
ทีมที่สอง
พี่ดา พี่ดา
ทีมที่สองตรงนี้แล้วก็ทำเป็นวงกลมเร็วใครทีมไหนช้าเดี๋ยวให้ฝึก
ตายแล้วเนาะ
พี่ดูดู มาเถื่อ
ได้ไหมโอเคอ่ะ ลูกหนึ่งอ่ะทีมนี้
ใช่มันยังเป็น
อ่ะทำเป็นวงกลมเพื่อนเขาได้แล้ว
ด่า
เร็ว
ต้อง
ไปไปเข้าแถวเข้าเป็นวงกลมก่อนหนูคนเก่ง
ดูดิช้าก็ช้า ช้าขนาดที่จะมา
อ่ะ
ช้าก็ช้าเลย
จับไว้ก่อนอย่าเพิ่งครูจะอธิบายให้ฟัง ฟังก่อนก็คือครูจะให้ทุกคนจับเชือกแล้วก็เตะคนละสามครั้งนะแค่สามครั้งแล้วก็สลับกันอ้อมวงไปเรื่อยๆโอเคไหม การฝึกนะ
มายืนเป็นวงกลม
อ่ายืนเป็นวงกลมคนเก่ง อ่าใครจะเริ่มก่อนฝั่งนี้อ่าลูกหนึ่งก่อน
เอาคนดีกว่า
เอาคุณ ห่างๆกันนิดนึงสองช่วงแขนอ่ะ
เอาเอาไปหน้าหลัง
โอเคเอาฝั่งนั้นเริ่มเริ่มจากเสือก่อนเริ่ม
ไม่ใช่ ให้มีเราสามครั้งค่อย
หนึ่งฟังนะครูจะจับเวลาห้านาที
เอาไงไงอ่ะ
หนึ่งสองสาม เริ่ม
โอ้
สาม
สามครั้ง
สามครั้งเตะต่อเนื่องสามครั้ง
อ๋อ
แบบนี้
สาม
อ่าสลับไป
สามครั้ง
เอาดีๆอุ้ม
เรื่อยๆไหนเตะถูกไหม
สอง สาม
ส่ง
สอง
ครูเขาทำสี่ครั้ง
สามอ่าคนนี้ นั่นแหละนั่นแหละ
ไปข้างหน้าแล้ว
เอออ่ะน้องน้องพลอย
ครูครับผมผ่านผ่านกันรอบหนึ่งแล้วนะครับ
ไหน เออไปเรื่อยๆให้มันชำนาญไง
สอง
สามเออ อ่าปื้ม สอง
สองสาม
เอออ่าคุณ เออนี่ถ้าแบบนี้ได้ถูกเลย
อ่า
เออแบบนี้ก็ถูกเห็นไหมเพื่อนฉลาดจับสั้นๆเออ
ครบแล้วค่ะ ครู ครบแล้วค่ะ
เอาอีกเอาอีกวนไปเรื่อยๆนี่
สอง
นี่ จับแน่นๆสิจับแน่นๆปึ๊บ
วาย
อ่ะฝั่งนี้เอา เตะ
ได้
เอาใครยังทำไม่ได้จะทำซ้ำๆ โอ้
มันไปยากเว้ย
ทำให้ได้ทำให้ชินก่อนเดี๋ยวครูจะเปลี่ยนแบบฝึก
เขาเชียร์ไม่ไหน
เสียงบอก ไหน ทำอย่างนี้
เดี๋ยวไม่ต้องยกโอ้ยร้อน
เอาใหม่อีกครั้งหนึ่ง อีกครั้งหนึ่ง
จะปิ้นแล้ว
อ่าสลับไป สลับให้พลอยก่อน
ทีมนี้ทำ มันจะไปยกเสียงต้อง
ใช่ว่าทีมเก่งทำไม ก็ดีโม
โอ้
อ่ะทำแฟ้มทำ
เตะแต่บอลเลยเว้ย
ขยับเหยียบ เออ
เดี๋ยวแล้วก็ผู้ชายคนเดียว
ไม่เป็นไร
ร้อยเป็นตุด
เป็นผู้หญิงคนเดียว
ได้ไหมได้ไหม
ได้ตลอด
เหยียบ
แล้ว
พอแล้วมั้ง
อ่ะ
เหี้ยเตะโคตรง่อย
ต่อไปอ่ะพอ พอก่อนมา
ตั้งแต่ถึงได้ไม่อยู่
ข้าวขวานี้
อย่าพึ่งอย่าพึ่งครูจะให้ฝึก
ยังไม่ชินเลย
อ่ะเข้าแถวทีนี้เรียงตามแถวตัวเองนะฝั่งนี้อ่ะพลอยหันหน้ามาด้านนี้ แฟ้มหันหน้ามาด้านนี้ อ่ะมามาเรียงแถวต่อแฟ้มทีมที่หนึ่งเรียงแถวต่อแฟ้มทีมที่สองต่อแถวพลอยหนึ่ง
โอ้
สอง
ย
สาม สี่ ห้า
พอแล้ว
หก
มึงอะเข้า
เจ็ด แปดเก้าสิบอ่ะโอเคต่อไปครูจะให้ใช้ตะกร้อแค่ลูกเดียวเป็นการฝึกแบบที่สองเอามาก่อนเก็บตะกร้อก่อนมา
ตะกบไม่ไหว
เอามาเสีย ฟังนะคะก็คือ ครูจะให้แฟ้มเริ่มก่อนนะแฟ้มจับตะกร้อไว้แฟ้มโยนไปให้พลอยเตะสมมุติพลอยเตะปุ๊บพลอยก็รับไว้แล้วก็โยนไปให้แฟ้มแฟ้มก็เตะหนึ่งครั้งแล้วก็รับแล้วจากนั้นเราสองคนก็ไปต่อด้านหลังเพื่อนคนต่อไป
รอก่อนพูด
อ่ะ
ก็ทำเหมือนกัน
อ่าเข้าใจแล้ว
โอเคไหมคะ
อ่ะ
อ่ะแฟ้มโยนพลอยเตะแล้วรับนะ อ่าไม่เป็นไรเราเราโยนกลับไป รับไว้เออแล้วส่งให้เพื่อนไปต่อด้านหลังเออถูกต้องแบบนี้แหละอ่ะ
เฮ้ย แพ้กู
โอ้ย ยังมา
เอาใหม่เอาใหม่โยนเบาๆโยนเบาๆ อุ้ย
อะไรของมึงไม่เอามือจับ
เอา ไปเอาไปตามตะกร้อมา
ตีงูบักตี
รับไว้ก่อน เอาใหม่
โอ้ยตีอะไรไม่เป็น
ขิงโยนไปให้คุณโยนแล้วคุณก็ดอกแล้วก็จับไว้จับไว้ เออแล้วคุณ
บักตีงู
คุณโยนไปนะโยนโยนให้ขิง
เชือก เออคน
โยน ขิงต่อเออ
ไปพอกเขาซะ
ไกลแท้
ไปตามคุณไปตามให้คุณครูหน่อย
ตี แล้วไม่วิ่งไปด้านหลังเลย
แป๊บหนึ่งนะรอก่อน
ตี
อ่ะ คนต่อไปใคร
เขาต่อแถวมาต่อแถว
โยนโยนให้เพื่อนก่อน
โอเค
ตีโง่
ยังไม่รู้เอามานี่ก่อน
เนี่ย
อ่ะให้ให้เพื่อนโยน รับไว้เอออ่ะโอเคโอเค อ่ะแล้วโยนให้เพื่อนเพื่อนเตะแล้วก็รับไว้
กระดอก
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่อ่ะเอาใหม่
เราต้องถอยมาข้างหลัง
โยนเตะเออไปตามมาอ่ะเหลือทีนี้
โอเค โอเคไปผม
คนต่อไป
อะไรบอก
อ่ะโยนโยนให้เพื่อนหนูไปต่อด้านหลัง
เสียงนอกร้ายอันตราย
เอาเราไปก่อนอ่ะโยนไปให้เสือ เออ ไปไปต่อด้านหลังอันทีมคนต่อไป โยนให้ปื้ม
ก็ตั้งขึ้นแล้วก็มือจับ
เออ
แล้วก็โยนให้มันแล้วก็วิ่งไปด้านหลัง
เออ แล้วปื้มก็โยน
เอ้า
เอาใหม่ เอาใหม่ โยนเบาๆ เอาใหม่
ด่าเออหรือ
เออด่ามั้ง
เออ
ว่าป้าด่า
พอหรือยัง
โง่
อ่ะ มาเข้าแถวเป็นทีมของตัวเองนะ แถวตอนเรียงสองทั้งหมดจัดแถว เข้าแถว
ไปแถวตรงเรียงสอง เรียงสอง
หนึ่ง สอง สาม อ่ะ ฟังนะ ต่อไปครูจะให้สอบเดาะตะกร้อด้วยข้างเท้าด้านใน ก็คือให้เดาะสามครั้งต่อเนื่องนะ ห้ามตก หนึ่ง
เอา
ไม่ใช่นะ แบบนี้ไม่ได้ หนึ่ง
เอา
สอง สาม แบบนี้คือผ่าน
โอ้ my
จะให้เดาะทีละสามคนตามเลขที่
กูก็สิไหวเนาะ เกิดมากูรถสองเทื่อ
โอเคไหม มีโอกาสให้อยู่
ดอกทีละสามคน สองครั้งเยอะสุด
ทีละสามคนก็ทีละลูกไงคนละลูก
นี่ นี่ทำไม่ได้เป็น
ตามเลขที่นะอาแฟ้มกลับเข้าไปเข้าแถวก่อน
ให้แฟมดอกให้ได้ไหมครับ
ไม่ได้
ดอกง่ายๆเอง
ไม่ได้วะสอนมา
โอ้ย
เหลือมาเป็นหรอก
พร้อมหรือยังจะพักไหม
สองคนเรื่องว่าอย่าไม่
อันนี้เสร็จ
จะพักก่อนไหมหรือเอาเลย
ก็แค่
พักก่อน
เอาเลย
เอาเลยครับ
เอาเลยก็ได้เนาะจะได้เสร็จเร็วๆโอเค
จะได้เลิกเร็วๆผมเหนื่อย
มาครูจะให้ไปสอบตรงที่ร่ม มา
ยาอยู่ไหนวะ
เลขที่หนึ่งถึงเลขที่สาม เอาลูกตะกร้อมา
แต่ก็
เลขที่หนึ่งถึงเลขที่สามมาใครอีกคนหนึ่งจะสอบ
ตัดเอง
อ่ะแฟ้ม
แขนดอก
ตรงนี้ยืนตรงนี้แฟ้ม
แรกเอามาเอามาเอามา
คนที่หนึ่งยืนตรงนี้ เร็วๆ แล้วก็คนที่สองตรงนี้ คุณใครจะจากตรงนั้นตรงกรวย มาอีกคนหนึ่งใครจะสอบ ตรงนี้นะ
เฮ้ย
มา
ผม ให้ได้สามครั้งต่อเนื่องแล้วก็พัก
ต่อเออหรือ สมจิต
จะทำยังไงวะ
เดี๋ยวขอซ้อม
ผู้หญิงก็ได้ ผู้ชายก็ได้อะ ใครจะสอบ
คุณคุณมึงทีมกูจะไปยืนทำไมล่ะ
ไม่ใช่
โอ้ยปื้มมึงกี่ปุ๊บ
สอบเป็นเป็นเดี่ยวเลยอันนี้
เอาก็ซ้อมก่อน
ซ้อมก่อน อย่าเพิ่ง เดี๋ยวคุณจะเป่านกหวีดนะ
เดี๋ยวขอเล่นก่อน
อ่ะซ้อมแป๊บนึง
แค่นี้ก็ได้แล้วไม่เห็นยาก
พร้อมหรือยังเสือจะให้ไปสอบ
อ้าวยังไม่ทันเริ่ม อ่ะอ่ะ
อ่าเพื่อนเพื่อนที่ยังไม่ได้สอบนั่งลงก่อนค่ะนั่งลงใครที่สอบขึ้นมายืนตรงกรวย ใครอีกคนนึงใครจะสอบตรงกลางคุณใช่ไหมถ้าครูเป่านกหวีดแล้วให้เริ่มนะพงไปนั่งก่อน
ห้ามลืมนักกีฬา กี่รอบก็ได้ครับ
ให้โอกาสสามครั้งตกได้สามครั้งแต่ว่าต้องให้ต่อ
ไม่ครับดอกกี่รอบก็ได้นะครับไม่ได้ร้อยถึงสามรอบ
ไม่ถ้าใครดอถึงสามครั้งปุ๊บคือผ่านเลยแต่ถ้าใครทำตกก็ให้โอกาสสามครั้งพร้อมหรือยัง
ถ้าหมดสามครั้งแล้วทำไงต่อ
เอาใหม่หนึ่งสองสาม
เฮ้ยได้แล้วครับ
อ่ะ ได้ทุกคนใช่ไหมดูช่วยครูด้วยนะเลขที่เท่าไหร่บ้างแชมป์
เลขที่เจ็ดเลขที่เจ็ดครับเฮ้ย
หนึ่งเจ็ดอะไรอีก
ผมไม่ได้เลขที่หนึ่งดิผมเลขที่นั้นผมเลขที่เท่าไหร่เลขที่หก
เลขที่สองไม่มาเลยครับ
เสือเลขที่สองเหรอ
เฮ้ย เลขที่เลขที่เท่าไหร่วะ ภูมิเลขที่เท่าไหร่ภูมิ
เขาเลขที่หกครูเขาโกหก
ฮะ ผมเลขที่ห้าผมเลข
คนต่อไปอ่าคนอีกสามคนต่อไปต่อเลยถ้าไม่ผ่านก็ไม่เป็นไร
ผมเลขที่ห้า เลขที่ห้าผมไม่ใช่เลขที่หนึ่งแต่เพราะว่าเลขที่หนึ่งแล้วมันเป็น
เหลือสามครั้ง
เลขที่ห้า
อ้าวคงเลยเหรอ
อ่าคนต่อไป
เนี่ย
ใครจะมาสอบตรงนี้
เอาก่อนก่อนเดี๋ยวมาด่าคนนี้
แชมป์ ถ้าสอบเสร็จแล้วไปนั่งก่อนแล้วก็รอให้เพื่อน
สอบผ่านแล้ว
เป็น คุณถึงสามครั้งไหม
ไป ถึง
ไม่ถึง
เบิ้งซอยครูเด้อปื้ม
เลือกกันก็ได้นะ
ดูเพื่อนเด้อถิงดูพลอยนะแล้วก็พิมพ์ดูพงนะนะช่วยครูนะ หนึ่งสอง
อะไรเนี่ย
โอ้ตกสุดเนาะ
ไม่
มาไอพงเลขที่เท่าไหร่ อ่ะไปนั่งรอ เอาเอาใหม่เอาใหม่หนึ่งสองสามไป
โอ้หนูขอตะกร้อได้ไหม
ต้อง
เอาไปทำไมดาดาไม่ต้องเล่น
เอาใหม่เอาใหม่ อีกครั้งหนึ่งไม่ได้คะแนนแค่นั้นนะหนึ่งสอง
ยังไม่ได้แข่งก็อย่าเล่นแล่นแล่น
เอาได้คนละหนึ่งครั้งที่เท่าไหร่พลอย
อีด่า จะจะไปอยู่เลขไหน
ห้า
เข้าแถวอยู่เลขกูก็เปลี่ยนไปทำเลขของที่สามโอ้ย
ห้าหนึ่งหนูล่ะ สิบหนึ่งอ่ะคนต่อไปใครจะมาเสิร์ฟใครยังไม่เสิร์ฟใครยังไม่สอบไหม
อีดามันเอออีดานั่นสมควรเอออีดา
เข้าปาก
อ่ะพิมพ์
อีดามันเป็นลูกแมลงเนาะ
พร้อมหรือยังหนึ่งสอง
สมองมันเลยน้อย
โอ้โห
อ่าอันนี้ห้าสี่ได้สองเบิร์กเพื่อคู่เด้อ
สองครั้งโง่อีดาโง่
โอ้
โง่
เอาใหม่อ่าครั้งที่สองโอกาสครั้งที่สองหนึ่งสองไป
เท่าไหร่นี่กู แม่มึงดีด่า
แต่แม่กูโหดกว่าดิ
โอ้ เฮ้ยไม่ได้แล้วครูไม่ได้แล้วสามแล้วคนที่สามแล้ว
ครูครับคนที่สามรอบแล้วไม่ได้แล้วมันโง่แล้ว
โง่แล้วโง่แล้วเออแล้ว
พิมพ์ได้สองขิง เลขที่เท่าไหร่
เออ
แพ้มันแล้ว
กูหลบเดี๋ยวดิ กูก็หลบเดี๋ยว
ได้ครั้งเพิ่ม
ฮะ
โอ้ยรอ
กูก็รอบเดียว
หนึ่งสอง
ถ้ามึงเก่งมึงเสือ
อ่าปื้มได้สามเลขที่เท่าไหร่ สามได้สามขิง เลขที่เท่าไหร่ ฮะ
จริงลูกจริงกูอะไรเนี่ย
ได้สองเนาะ มีใครยังไม่สอบไหม มาหนู เอาตะกร้อให้เพื่อนหน่อย
โอ้ยพุ่งเนาะโอ้ย
แล้วเมื่อไหร่เขาจะเลิกเนี่ย
มาอีกคนนึงก็เสร็จแล้วเดี๋ยวครูจะปล่อยแล้ว อ่ะเริ่มเลยหนึ่งสองสาม เอามาเอาโอกาสครั้งที่สอง
ไหนไม่อย่างนี้
เอาอะไร
อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง ให้ครั้งหนึ่งก็ไม่เป็นไรอ่ะใหม่ตั้งใจหนึ่งสองสาม อ่ะได้ครั้งหนึ่งเลขที่เท่าไหร่ มามามาครูดาแล้วคุณก็จะปล่อยแล้ว ทั้งหมดเข้าแถวเป็นวงกลมจัดแถว
ลิปซิ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
น้ำใคร
หก เจ็ด แปด เก้า
วงกลมมา
สิบเอาเป็นวงกลมจับมือกัน ขยายแถวออกเป็นวงกลม อ่ะเดี๋ยวมาไปหนูอยู่ตรงนั้น
เดี๋ยวขึ้นไปมาอยู่แก๊งเราแล้วอ่ะ
โอเคอ่ะขยายถอยหลังถอยหลังถอยหลังออกขยายแถว
ถอยหลังถอยหลัง
อ่ะปล่อยปล่อยปล่อยมือ
ก็จับมือเขา
ปล่อยมือทุกคนปล่อยมือทั้งหมดแถวตรง
ก็ไปจับมือหรอก
ฟัง แล้วก็ให้ยืดเหยียดตามครูนะต่อไปแล้วก็จะปล่อยแล้วตั้งใจ ขยายแถวออกอ่ะขยายแถวออกถอยหลังอีกหนึ่งก้าวคนละหนึ่งก้าวปฏิบัติ ถอยหลังหนึ่งก้าวแซม อ่าท่าที่หนึ่ง ทั้งหมดนั่ง
ท่าที่หนึ่ง
เหยียดขาไปข้างหน้า
ท่าที่หนึ่งทั้งหมดนั่ง
ทำไม่ได้ครูนิ้วซน
แค่แตะแบบนี้ถ้าถ้าไม่ถึงก็ไม่เป็นไรแต่ตรงหน้าแข้งก็ได้นับหนึ่งถึงสิบนะหนึ่งพงเอาขาชิดกันแบบนี้เอออ่าหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามนับช่วยครู
ได้
ห้า
สี่ห้า เจ็ด
เจ็ดแปดเก้าสิบ
เออท่าต่อไปให้เอาขาข้างซ้ายออกมาด้านข้างแบบนี้แล้วก็พับขาขวาเข้ามา
แหกไปเลยค่ะ
พับขาขวาเออแล้วจับตรงนี้แบบนี้ถึงไหมถ้าใครไม่ถึงก็จับหน้าแข้ง
ตอบง่ายมาก
โอเคอ่ะนับหนึ่งสองสามหนึ่งสอง สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเปลี่ยนข้างอ่ะเปลี่ยนข้าง ทำเหมือนเดิมแต่เปลี่ยนข้าง อ่ะจับนับ
หนึ่งสองสามสี่
สอง ห้า
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ่าต่อไปกางขาออกทั้งสองข้างเลยแล้วก็เอามือไปด้านหน้าแบบนี้สองสองมือ
หนึ่ง
แบบนี้นะ นับ
แล้วก็ก้มหัวลง
หนึ่งสองสามใช่ถ้าใครก้มได้ก็ก้มก้มไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
หนึ่งสองสามสี่ห้า
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบต่อไปให้พับขาเข้าแบบนี้ แล้วก็จับจับเอ่อจับรองเท้าตัวเอง
อ๋อแล้วก็เอาหัวก้มลงไป
แล้วก็นับก้มแล้วก็นับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สิบโอเคอ่ะวันนี้ครูจะมาสรุปบทเรียนนะวันนี้ครูจะถามว่าเราเรียนทักษะอะไรนะใครตอบได้บ้าง
ภาษากีฬา
ภาษาจีน
เขาเรียกว่าท่าอะไรที่เราทำ
ก็ทักษะกีฬาแล้วก็เหยียดโยคะ
วิ่งครับ
เขาเรียกว่าทักษะอะไรท่าอะไรนะที่เราเรียน
ทักษะเล่นตะกร้อ
ทักษะ
ลูกอะไรลูกอะไร
ตะกร้อ
ไม่ใช่
เตะ
ที่เตะเตะตรงนี้เออปรบมือให้เพื่อนหน่อย
ลูกแปร เย่
เจ๊กี้เท่าไหร่ครูบวกให้หนึ่งคะแนนเลย
ห้าค่ะ
สิบห้าถ้าใครตอบนะครูจะให้อ่ะต่อไปครูจะถามว่าเราได้ทำอะไรบ้างร่างกายเราได้ทำอะไรบ้างวันนี้
ออกกำลังกาย
ตะกร้อออกกำลัง
เออ
กาย
กาย
เลขที่เท่าไหร่
เลขที่ห้าครับ
เลขที่ห้า
ได้วอร์มร่างกายค่ะด้วยผมจะตอบ
ภูมิเลขที่เท่าไหร่
ครูจะฟังใครตอบชัดแล้วก็ตอบไวสุด
ได้วอร์มร่างกาย
แล้วเราเรามีความรู้สึกยังไง เหนื่อยสนุกหรือยังไงอ่ะลอง
รู้สึก รู้สึกสุขภาพ
สบาย
เล่า
แข็งแรง
สบายและยืดหยุ่น
สบาย สนุกสนุกรู้สึกครับ
สบายครับสบายครับและยืดหยุ่น
รู้สึกสุขภาพร่างกายแข็งแรง
เออ
ได้ที่ห้า
สนุกมาก
วันนี้ได้สุขภาพได้ที่เท่าไหร่
ได้ที่ห้าครับ
หนูหนูได้ที่เท่าไหร่
เลยที่สิบสาม
สิบสาม
ผมก็ได้ที่ห้าให้ผมด้วย
รู้สึกฮ้อนไม่เอาคะแนนเว้ย หูขาเงาแวบ
อ่าได้ที่ห้า แล้วต่อไปถ้าคาบต่อไปเราจะตั้งใจเรียนกว่านี้ไหม
ไม่ไม่
ตั้งใจเรียนกว่านี้
ตั้งใจ
ตั้งใจ
ค่ะ
ครับ
เรียนกว่านี้ครูจะ
ครูไม่ให้คะแนนผมครูไม่ตั้งใจ
ให้ใส่รองให้ใส่อ่า
พวกนี้ปากไม่ดีหรอกครับ
กางเกงมานะคะ
บอกคุณแจ๋วไม่ต้องให้คะแนนมันเลย
นี่หนูใส่มาแล้วหนูเตรียมพร้อม
ต่อไปครูจะ
ปากไม่ดี
ฟังฟังก่อนคาบต่อไปครูจะสอนพวกเราในทักษะการเสิร์ฟ
และแม่ไม่ได้
จะพาไปเรียนที่สนามที่มีเน็ต
วันไหนครับ
เก็บคะแนนเหมือนกัน
วันไหนครับ
อื่นบอกคะ
ยังยังพรุ่งนี้ไม่ได้เรียนกับ
อาทิตย์หน้าวันจันทร์ เหมือนเดิมค่ะ
ครูจะนัดแนะการแต่งกายก็คือให้แต่งตัวชุดพละอย่างเต็มรูปแบบเลยทั้งรองเท้า แล้วก็ใส่ผู้หญิงก็ใส่กางเกงมาแบบนี้แบบนี้ โอเคไหมคะ
โอเคครับ
วันนี้พวกเราก็ตั้งใจเรียนเกินคาด
อะไรคะแนน
แต่ครูก็อยากให้ตั้งใจมากกว่านี้
มึงไหลอยู่มึงรอแต่กาสามเทือกระไดสามคะแนน
กูบ่ได้
เจอกันคาบต่อไปนะคะอ่าหัวหน้าบอก
กูกูก็ตอบกูไม่ได้
เรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ตอบ
ไม่ได้คะแนน
ขอบคุณครับคุณครู
บางอันนี้อันที่สองก็ไม่ได้ตอบก็ยังได้
อ่าเสร็จแล้ว เก็บอุปกรณ์ช่วยครูหน่อย เก็บกลวยช่วยครูหน่อย
มาใคร